ทุกคนเคยรู้สึกกลัว กลัวความล้มเหลว กลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวสิ่งที่เราไม่รู้จัก แต่รู้ไหมครับว่า ความกลัวไม่ใช่ศัตรูของเรา มันคือโอกาสที่ซ่อนอยู่ วันนี้เรามาค้นพบ 5 วิธีที่จะช่วยให้คุณเปลี่ยนความกลัวเป็นพลัง พร้อมแล้วใช่ไหมครับ ไปเริ่มกันเลยครับ วิธีแรกง่ายแต่สำคัญ นั่นคือการรับรู้และยอมรับความกลัวของตัวเอง เพราะความกลัวเป็นเรื่องธรรมชาติ การยอมรับมันคือขั้นตอนแรกที่จะช่วยให้เราจัดการกับมันได้ ลองคิดดูนะครับ นักกีฬาที่กลัวการแข่งขัน แต่เขายอมรับความกลัวนั้น และใช้มันเป็นแรงผลักดันในการฝึกซ้อม จนในที่สุด เขาก็สามารถคว้าแชมป์มาได้จำไว้นะครับว่าการยอมรับความกลัวคือการเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลง จงมองมันให้เป็นเพื่อนไม่ใช่ศัตรู วิธีที่ 2 คือการเปลี่ยนแปลงมุมมองต่อความกลัว ลองคิดดูว่าความกลัวไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่เป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต เช่น นักธุรกิจที่กลัวการลงทุน แต่เขามองว่าความเสี่ยงคือโอกาสที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆ และในที่สุดเขาก็ประสบความสำเร็จ ดังนั้นจงมองความกลัวเป็นบันไดสู่ความสำเร็จ ไม่ใช่กำแพงที่จะขวางทางคุณ วิธีที่ 3 คือการเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ คุณไม่จำเป็นต้องก้าวข้ามความกลัวในครั้งเดียว ลองเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆก่อน เช่น นักเรียนที่กลัวการพูดในที่สาธารณะ แต่เขาเริ่มต้นจากการพูดต่อหน้ากระจก จากนั้นพูดต่อหน้าเพื่อนๆ และในที่สุดก็กล้าพูดบนเวทีใหญ่ ทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ จงเริ่มต้นวันนี้และค่อยๆ ก้าวไปข้างหน้า วิธีที่ 4 คือการใช้ความกลัวเป็นแรงผลักดัน ความกลัวสามารถเป็นพลังได้ หากเราใช้มันเป็นแรงผลักดันในการลงมือทำ เช่น ศิลปินที่กลัวการแสดงออก แต่เขากลับใช้ความกลัวเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างผลงานที่เต็มไปด้วยอารมณ์และความรู้สึก จนในที่สุดผลงานของเขาก็ได้รับการยอมรับ ดังนั้นจงใช้ความกลัวให้เป็นพลังเพื่อพิสูจน์ตัวเอง วิธีสุดท้ายคือการหาแรงสนับสนุนจากคนรอบข้าง คุณไม่จำเป็นต้องเผชิญความกลัวเพียงลำพัง ลองขอความช่วยเหลือหรือแรงสนับสนุนจากคนที่คุณไว้ใจ เช่น แม่บ้านที่กลัวการเริ่มต้นธุรกิจ แต่เธอได้รับกำลังใจจากครอบครัวและเพื่อนๆ จนในที่สุด เธอก็กล้าที่จะเริ่มต้นและประสบความสำเร็จ ดังนั้นจงหาแรงสนับสนุนจากคนรอบข้าง และคุณจะรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว ไม่ว่าคุณจะกลัวอะไร จงจำไว้ว่า ทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากการเผชิญหน้ากับความกลัว ใช้ 5 วิธีนี้เพื่อเปลี่ยนความกลัวเป็นพลัง และก้าวไปสู่ความฝันของคุณ เพราะคุณเก่งกว่าที่คิด และแข็งแกร่งกว่าที่คุณรู้สึก เริ่มต้นวันนี้